สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปอย iHAVECPU นะครับ สี่ เดือน
มาแล้ว
ที่ผ่านมาไม่ไลฟ์โน้ตบุ๊กเลยนะครับวันนี้เราจะรีวิวในส่วนของโน้ตบุ๊กที่เป็น
อา
TUF Gaming ในโมเดลของ เอ สิบห้า รหัส เอฟ เอ ห้าศูนย์หก เอ็น เอฟ อาร์ ขีด เอช เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้า ดับเบิลยู ครับคุณคิวครับ
ชอบ ชื่อยาว
ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กตัวนี้สวยไหม สวยนะครับ ในราคานี้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย มันจะโดดเด่นด้วย CPU AMD นะ แต่เรามาดูสเปคก่อนว่าสเปคเนี้ยมันเป็นยังไง
ครับ
นี่คือโน้ตบุ๊ก ASUS TUF Gaming ครับคุณคิวครับ
ใช่ครับผม
เอ สิบห้า ตัวนี้นะ
อา
อ่ะ
ครับผม
ราคาเนี่ย สองหมื่น
สองหมื่น นะอา
สองหมื่นสามพัน ได้ทั้งเครื่องเลยนะ
ทั้ง <laughs> โน้ตบุ๊กอยู่แล้ว
เครื่องพร้อมจอ นะครับอ่าเพิ่มแรมเป็น
ครับผม
สิบหกกิกเนี่ยบวก พันหนึ่ง
อา
แนะนำให้เพิ่มแรมซะ
แนะนำครับแนะนำ
นะครับ ใช่
นะครับ
Windows สิบเอ็ด Home ให้มาด้วยนะ
อุ๊ยแท้
ของแท้ Windows สิบเอ็ด Home แท้ๆเลย
ครับผม
นะครับ แท้ๆเลย
อา
อ่า CPU เนี่ย ตัวแล็ปท็อปตัวนี้นะครับ ทรงพลังด้วยประสิทธิภาพสูงสุดของ AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดสี่สามห้า เอช เอส Mobile Processor
อ้อ
เอช เอช H คือ High Performance
S
S คือ Slim
อ๋อ Slim
ก็จะบางลงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ
ครับผม
CPU ที่เป็น แปด core ไอคิว แปด
หือ
core สิบหก thread
อุ๊ย อยู่ในโน้ตบุ๊กนะ
สี่จุดห้ากิกะเฮิรตซ์ อยู่ในโน้ตบุ๊ก
ครับ
อยู่กับการ์ดจอที่เป็น NVIDIA NVIDIA GeForce สองศูนย์ห้าศูนย์นะ
สองศูนย์ห้าศูนย์ ครับ
แรมสี่ กิกตรงนี้นะครับ
อา
มีอะไรบ้างครับ Memory เป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ พันห้าพันหก อยู่แล้ว
ครับ
พันห้าพันหก อยู่แล้ว สูงสุดอยู่แล้วนะครับ คือเล่นเกม
อืม
เอ เอ ทำงานทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
มีระบบเขาเรียกว่า Self Cleansing Cooling สองจุดศูนย์ ครับ ก็คือการออกแบบให้ระบบระบายความร้อนเนี่ยสามารถที่จะทำความสะอาดเองได้ คือพูดง่ายๆคือปกติแล้วพัดลมหมุนออก
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็จะหมุนเข้า เพื่อกลับกันให้ให้ให้
อา เดี๋ยว
dust มันออกไป
ให้น้ำมันออก
เออนี่คือระบบเขาเรียก self cleansing
ครับ
คือระบบความสะอาดตัวเองได้นะครับ
อา ตัวเครื่อง
ขึ้นชื่อว่า
ครับผม
ASUS TUF Gaming เนี่ย
ครับ
มันคือการใช้วัสดุเกรด military grade คือเกรดทหารนะครับเห็นไหม
อ๋อ
มี Wi-Fi หก
ผม
ด้วยนะครับ มี Wi-Fi หก
อ้อ
integrate เข้ามาในตัวตรงนี้นะครับ
ครับ
ระบบเสียงรอบทิศทางครับคุณคิวครับเจ็ดจุดหนึ่ง Surround Sound
เจ็ดจุดหนึ่งเลยนะ ครับ
แล้วก็ two way เอ ไอ Noise Cancellation ก็คือว่า
อา
two way นี่คือไม่ว่าจะเป็น speaker การพูดคุยต่างๆนานาเนี่ยก็จะมี
แล้วก็ไมค์ อืม
อ่าพวกไมค์พวกอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น two way เอ ไอ Noise Cancellation นั่นเองนะครับโอเค
ครับ อาลดเสียงรบกวนได้หมดเลย
โอ้โหคิว
อุ๊ยประกัน
ประกันสอง ปี On Site Service สอง ปี Local On Site Service
ครับผม
ถึงบ้านนะครับ
ถึงบ้าน
แล้วก็ two year global warranty
อา
แล้วก็ first year ที่เป็น perfect อ่ะ ลองดูแบบเรียวๆแล้วกัน
อืม
นะครับ
แหม ดูเท่นะ
เท่ไหม
โอ้
โอ้โห เฮ้ย วัสดุดูผิว ผิวแม่งสวยมากเลยนะ
ครับ
เนี่ยเหมือนเขาขัดมาดีเลยนะ เห็นปะดูบึกบึน
แข็งแรงดูแข็งแรง
ดูแข็งแรง เอ้ย เอาดีคิวสวยนะ
สวยจริงสวยจริง
สวยจริง ข้างหลังเป็นอย่างนี้
เออ เป็นรังผึ้งนะ
เป็นรังผึ้ง
นะครับ
นะครับ
อา
อ๋อ Full เอช ดี ครับ
ครับ
มี ดี แอล เอส ครับ
มี
balance ครับ แต่ถ้าปรับ low Full เอช ดี ปรับ low หมดนะคุณคิว ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็มันก็โอเคอยู่ในมุมของมัน
ใช่
ในเสีย CPU มันแรงมากนะ
ซี พียูแรงครับ เหลือมากเลย
เจ็ดสิบแปด องศานะ
อา
เจ็ดองศา
ก็ ถือว่าไม่ร้อนสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ
นะครับ การ์ดจอก็สี่สิบห้า
ถือว่าดี
นี่คือปกติใช่ไหมคุณคิว
ใช่ครับ
นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมประมาณนี้สำหรับ Black Myth ปรับ low
อ่า ครับ
เสียดายตัวนี้ไม่ใช่ สี่สิบ ซีรีส์ไม่มี frame gen
ใช่ครับ
นะแต่แรงแล้ว
จริง
ไม่แย่นะ อันนี้
ก็เน้น ซี พี ยู ไป
ไม่แย่นะ
สำหรับเครื่องนี้
ที่ Forza นะ
ใช่ครับ
Full เอช ดี ครับ
อ่า เดียว balance
ดี แอล Balance ครับ กราฟิกโอ้ยปรับ high
high ด้วย
Full นี่ปรับ high
ก็เกือบร้อยอยู่นะ
เล่นได้นะครับ ไม่เกือบร้อยครับ เป็นร้อยเลยครับคุณคิว
เป็นร้อยแหละนะครับ
อันนี้ในมุมผมนี่แถวบ้านนี่เล่นอาจจะเตือนเรื่องแรมหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ
ใช่ ช่างมัน
แรมมีแค่ สี่ ก็ทำตามใจ แต่ถ้า Full เอช ดี ดี แอล Balance แล้วพวกกดไปเกือบร้อยเฟรมนี้มันก็ แบบนี้คือหวานเจี๊ยบโมเยลหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ครับ แบบนี้คือหวาน เอ้ยนี่คือเล่นได้ป่ะครับ
เล่นได้ดี เล่นได้ดีเลยนะครับ
เออ
เล่นได้ดีเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไป พับจี กันก่อนครับท่านผู้ชมครับ ทุกอย่าง very low very ได้กับ texture ultra เว้ยคิว
ครับผม
ไม่แย่นะ
ดีเลย <laughs>
ขนาดวิ่งไม่เต็มกันนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่คือ พับจี ประมาณร้อยกว่าเฟรมตรงนี้ฮะ
ใช่ครับ
ทุกอย่าง very low very ได้กับ texture ultra ครับคุณคิวครับ
ครับ โอ้โห
โอ้ก็ไม่แย่นี่หว่าก็เป็นร้อยอยู่นะครับ
ก็เป็นร้อยเฟรมอะ เอาเรื่องอยู่นะครับ
ก็ไม่น่าไม่เคอะเขินแล้วกันนะ ผมพูดคำนี้ดีกว่านะคุณคิว
ใช่ ใช่
มันใช้ได้เลยนะครับ ในมุมนี้นะครับพวกกดไป
ครับผม
ร้อยสามสิบ กว่า ร้อยสามสิบสำหรับ พับจี ทุกอย่าง very low very ได้กับ texture ultra ที่ Full เอช ดี กับโน้ตบุ๊กตัว TUF Gaming เอ
เอสิบห้า
สิบห้า นะครับ
นะครับ
วาโลไหม
วาโลเลย
อ่าวาโลดีกว่านะครับ
ได้ข่าวว่า ซี พี ยู แรงมาก
เออ
ดูซิว่าจะกี่เฟรมกันเชียว
เออ
นะครับครับ
ไอ้ Full เอช ดี ครับ
อ่า
Full ดี low
ลงหมดเลยบี้อยู่ครับพี่
โอ้ยคิวคิวคิวไอ้เหี้ยสูง
เฮ้ย <laughs> หมาเหรอ
สูง
โอ้โห
อันนี้คือ อันนี้คือเยอะเลยนะสำหรับโน้ตบุ๊กนะคุณคิว
เยอะ เยอะเกิน
เยอะเลยนะ
<laughs> แล้วจอสองต่อสองจอด้วยนะ
ต่อสองจอด้วย สาม สอง หนึ่ง ครับ ห้าหกร้อย จี น่าจะมี ห้าพันห้าร้อย จี ที ครับ
โอ้โห
อันนี้
โอ้โห
นี่ก็ก็ก็ไม่แย่นะครับ
เวอร์เลยอ่ะ
ถ้าเล่นวาโลอย่างเดียวไม่แย่นะ
ใช่ครับ
นี่ deathmatch นะ
ใช่ครับ คนเยอะซะด้วย
เอาไม่แย่นะ ไม่แย่นะ
สอง โอ้โห ไม่ลง ไม่ลง สองร้อยห้าสิบ เลยนะ นิ่งๆเลยครับ
ต่อไป Monster Hunter Wilds ครับในโหมด Benchmark ครับ
เดี๋ยวดูครับ
Lowest นะ
โรเบิร์ตครับ
อันนี้คือต่ำสุดแล้วนะ
ใช่
ต่ำสุดแล้วเปิด ดี เอฟ เอส Ultra Performance นะ ไม่มีทางเลือกจริงๆครับ
อันนี้คือต่ำสุดเท่าที่ต่ำได้แล้วนะ
เออว่ะ อันนี้ต้องยอมจริงไม่ไหวว่ะ
นี่ก็เป็นแนวทาง
นะครับ
แต่ว่า
มันไม่ไหวครับ
ใช่
ไอ ซี พี ยู อะไหว
อืม
ไอการ์ดนี่ไม่ไหว
ใช่ แต่คนอยากรู้อยู่แล้ว
ไม่รอด
เลย test นะครับ เป็นอาตา
เฮ้ย มันมีเอฟ อาร์ มี frame gen เว้ยคิว
อ่ะ โอเค ที่ขวาครับ
เออ เฮ้ยอ่ะลองลองนี้ลองเกิดลองเปิดดิอ่ะ
Enable อัลตราโฟร์มาเหมือนเดิมนะ
เออถ้าประมาณเหมือนเดิมครับ ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ระยะที่มันแบบว่า โอ้โห ดูดิ
ภาพ ภาพไม่โอเคเลย
ภาพภาพไม่ได้ โอ้ยเฮียภาพตายห่าแล้วกูเอาหน้าไว้ไหนเนี่ย
ภาพผมไม่โอเค เออ ถ้าปรับอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับ
โอ้โหภาพอย่างนี้ครับคุณคิวฮะ
ครับผม
ว่ายังไงครับ มันจะไม่ภาพแล้วนะครับคุณคิวครับ
เออก็ตามนั้นอะนะ
โอ้โห ถ้าจะไหวเนี่ยการ์ดจอควรต้องเป็น สี่สิบ ซีรีส์นะสี่ศูนย์ห้าศูนย์อะไรประมาณนี้นะ
ควรครับ ใช่เกมนี้ก็ใหม่เกินด้วยนะ
โอ้ดูภาพดิ
โอ้โห เป็นพิกเซล
แต่ว่าไม่เป็นไร real
เรียวดี
real
ปรับสดๆนะครับ ให้ดูสดๆ
real มันคือความ real เว้ย
ถ้าใครจะเล่นเกมเนี้ย เครื่องเนี้ยไม่ไหวอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับ
เออ เคลียร์กว่า
ก็ก็อัพไปเลยกว่านะครับ อัพไปดีกว่า
Setting Change Recommended เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด
<laughs>
เฟรม
ครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
นะผมให้ไม่ผ่านแล้วกัน
ตัว ตัวเกมบอกให้เปลี่ยน setting ครับ
อ่ะ ต่อไป Cyberpunk ครับ เอ สาม balance frame gen ครับ ปิด ray ปรับอะไรอ่ะ
ปรับ max เลย
ไหว ไหวเหรอ
ให้มันรู้ๆกันไป
ปรับสุดนะ
โอเค
มันเล่นได้แต่ก็ทรมานปอดเลยกันนะ
ตอนพอร์ตคืออะไร
ทรมานตับครับ
ครับผม
เออ
เออก็ เอ เอส อาร์ สาม frame gen อะ
เอสาม balance frame gen อ่ะ
นะ นะครับ แล้วก็ปรับสุด
ก็ ก็
ปิดเลย
ก็เล่นได้ไหมเล่นได้ แต่กระภาพก็จะยุ่ยยุ่ยนิดนึง
ได้ครับ
แต่ถามว่าเล่นจนแบบว่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรโอ้ก็
จริงจังเหรอ เสพภาพความสวยอะไรเงี้ยก็อาจจะ
ก็พอได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละว่า อันนี้อาจจะดูหยาบนิดนึง เพราะว่าจอมันจอเดิมๆเป็น โฟร์ เค
เห็นไหมมันก็มันก็ชัดนะ
อันนี้คือภาพภาพจากโน้ตบุ๊กนะครับ
ใช่ครับ
อ่า เออว่ะนั่นนะ
ก็ไม่แย่นะ
Full เอช ดี ปรับ High
ที่เหลือเป็น medium
อ่ะ Full เอช ดี ปรับ High ที่เหลือเป็น Medium เปิด ดี แอล Balance ครับเออ
ครับ ดีหมดทุกอย่างครับ ซี พี ยู ก็แรงนะสองพัดลมด้วย
ก็อันนี้คือยังไงครับคุณคิวถ้าเราเจาะมาที่
เล่นได้ โน้ตบุ๊ก
คือพูดง่ายคือผมเองก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่าเออวัสดุมันแข็งแรงดีจริง อย่างที่ผมบอกว่า I have อาจจะไม่เด่นเรื่องโน้ตบุ๊ก
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่ในเมื่อตอนนี้ I have ก็คือขายโน้ตบุ๊กเต็มที่แล้วนะครับ
ครับแล้วก็จะ
อันนี้อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ
ครับผม
บางคนบอกถามว่าปรับต่ำไม่ใช่นะ texture เป็น high ที่เหลือเป็น texture เป็น high ที่เหลือ medium
เออ
ดี แอล balance นะครับ
ใช่ครับ
ไม่แย่นะครับ
โอ้ย
ก็โอเคนะ ก็ไว้เป็นแนว หกสิบหก เฟรมครับ
หกสิบหกเฟรมนะครับ
Marvel Rivals ฮะ อันนี้ฮะ
เป็น เอฟอาร์
Full เอช
ก็ได้ครับ
ดี Full เอช ดี แอล สาม balance frame gen ครับ
ครับผมลงมาอาไฮนะครับ
ปรับ high อยู่โอเคโอ้ยได้จับจับโน้ตบุ๊กได้
ดูได้เลย
โอ้ยได้ครับ อย่างนี้ได้ครับ
แล้วดูโน้ตบุ๊กดิแล้วเล่นในจอโน้ตบุ๊กอ่ะ
ก็นิ่งอยู่นะ
คมๆเลยนะ
นิ่งอยู่นะ
อืม
สามศูนย์ห้าศูนย์ยังโอเคอยู่ก็คือวันนี้ผมที่สองศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์ก็ยังโอเคอยู่ครับ
นะครับนะครับ
อันนี้ถือว่ายังไงครับคุณคิวครับไม่แย่นะ
ถือว่าโอเคเลยนะครับ ปรับ high ด้วย
เจ็ดเจ็ดเฟรมนี่นะ
อืม อ่ะ Delta Force Full เอช
อ่ะ
ดี อยู่แล้ว
Delta Force Full เอช ดี Ultra
Ultra แล้วก็ Real Balance
เฮ้ย
นะครับ
ไม่สุดนะมี Extreme Ultimate นะ
มานี้
Ultra นะ
อ่าใช่ครับ
โอเค
โอเค อ่ะ Delta Force ครับยังไงครับผม
โอ้โห ไอคิว มันเล่นได้เลยเนี่ย
นี่ปรับโหดเหมือนกันนะ
ไม่ปรับโหดเหมือนกันนะ
เอ้ย มันเล่นเอ้ยเขาแก้แล้วจริงนะ
เฮ้ยคิวมาเล่นได้อะเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ช่วยอะไรคนไม่มี
ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ ดูเฟรมนะ
ครับ
อันนี้จับจอโน้ตบุ๊กให้ดูเลยนะ
นี่นี่นี่
ไม่แย่นะ ไม่ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่แย่นะ Delta Force นะ แปดสิบสี่เฟรม
ครับ
Full เอช ดี ดี แอล balance ปรับอะไรครับ
Ultra
Full เอช ดี ครับ
ครับ
แอล เอ อาร์ สาม คิว เอ อาร์ สาม balance frame gen นะ
ครับ กราฟิกเป็น
กราฟิก low อ่ะ
low
Ray Tracing ปิดครับ เฮ้ยคิว
oh my god
oh my god ปรับอะไรอ่ะ
ปรับ low ครับ ปรับ low เอ้ยอาสามมาล้าน frame gen
ปรับ low แอล สาม balance frame gen เอ้ย แบบนี้ผมว่าเล่นจบได้นะ
จริง
เฮ้ยไปแมนโอเคนะ
เออ
ขอดูหน้าโน้ตบุ๊กหน่อยครับ อุ้ยคิวภาพโอเคนะ
ใช่ครับ ปรับ low ก็โอเคไม่ได้แย่
อันนี้คือสีไม่ตรงอาจจะเป็นที่แสงหรือว่า brightness นะแต่ว่าประมาณแปดสิบเฟรมตรงนี้นะ
ใช่ครับแล้วจอคนละแบบ ใช่ จอคนละแบบด้วยนะครับ
นะครับ อ๋อปรับไขว้
อ่า อ่า ลองลองลองได้ลองได้ครับ
อ่าลองได้ ลองได้ได้หมดอ่ะ ลองได้หมดอ่ะ accept โอเค อันนี้เป็น ดี แอล อันนี้เป็น ดี แอล นะ
อ่า แต่ว่า เอฟ เอส อาร์ frame gen เหมือนเดิม
ไอคิว
ยังไงฮะ
ภาพสวยขึ้น
อ้าว ภาพสวยขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ กูไม่ได้คิดเอง มึงเชื่อกูดิอ่ะ มึงดู ดี แอล เอส Frame Gen ดีๆเนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้
อ่าโอเค
อันนี้ต้องย้ำย้ำก่อนว่า อันนี้คือ ดี แอล เอส Balance แล้วเปิด
balance
Frame Gen กับ เอฟ เอส อาร์
ครับ
แล้วแล้วพัดวันครับ Full เอช ดี เอ สาม Balance
frame gen เปิด
Frame Gen นะครับปรับภาพเป็นอะไรครับ
ครับ
นี่ Medium โอเค
medium นะครับ โอเค
นี่ไง
ปลดแล้ว
นี่ไงเจ็ดสิบเจ็ดสิบเฟรมไง
เจ็ดสิบ The Last of Us โอเคนะ ไหวครับ
นะครับอื ม
The Last of Us ไหวนี่คือ โอเคนะ
โอเค
นะครับ ปรับกลางนะครับ
อามาครับ
ครับผม
มาครับก่อนแล้วกันนะครับ
เอาอย่าง
อ่านี่อ่าอ่าไอเนี่ย render ยี่สิบ chunk ยี่สิบอ่ะ
อ่า แล้วก็โอเค
เอ่อเอ่อยี่สิบหมดเลยเออปิด shader อยู่เล่นได้นะ โอเคไหมลอยตัวยังไงคิวบังคับให้พี่ดิ ก็อันเนี้ย อันนี้คือยี่สิบ chunk นะคิวนะ
ยี่สิบช้าง
โอเค ยังไม่ใส่ shader
ยังไม่ใส่ครับ
ก็มาร้อยกว่าเฟรม อ่าโอเค ซี พี ยู แม่งแรง ซี พี ยู แรงจริงนะครับ
ไม่ได้ยังไม่เหลือเลย
โอเค อ่ะ ต่อมา เปิด shader ก็หกหกเจ็ดสิบประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบเฟรมนะเจ็ดสิบแปดเฟรมนะเจ็ดสิบแปดสิบเฟรมนะนะครับ shader โอเคนะครับ ประมาณนี้นั้นเนี่ยสเปคเต็มๆจะอยู่ตรงนี้ครับ CPU วันนี้ฮะ
นี่นี่
AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดสี่สามห้า เอช เอส แปด Core สิบหก Thread Turbo สี่จุดห้า
อ่า
การ์ดจอ NVIDIA GeForce rtx สองศูนย์ห้าศูนย์ Laptop จี พี ยู RAM สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าอาจจะไม่แรงมากแต่ว่านี่เดี๋ยวผม
ครับ
test ผม test ให้ดูด้วย แต่ว่ามันให้
มีมี
ที ดี พี มาสูงนะ หกสิบเจ็ดสิบ วัตต์
อ่า
แล้วไปได้ถึง เจ็ดสิบ วัตต์ด้วย Dynamic Boost
ใช่ครับ
แรมเดิมๆมันมา แปด
ใช่ เพิ่มเป็นสิบหกซะ
เพิ่มเหอะ เออเพิ่มซะ พันกว่าบาทเองเพิ่มเถอะอันนี้เห็นผลแน่นอน
นะครับ อืม
แรมจะเป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ สี่พันแปด
ใช่ครับก็
อันนี้ต้องบอกเลยว่า สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ
ใช่ครับ
Storage ห้าหนึ่งสอง พี ซี สี่จุดศูนย์
ก็เพียงพอ เพียงพอ
นะครับเพียงพอแล้วก็อันนี้อัพได้
ครับ
อัพได้
อ่า
แล้วก็ Display Size นะครับ เป็น สิบห้าจุดหก นิ้วครับคุณคิว
อ้อ
วันนี้หน้าจอขนาดใหญ่เหมือนกันนะ
สิบห้าจุดหก
สิบห้าจุดหก นิ้วที่เป็นความละเอียดที่ Full เอช ดี Panel เป็น
ครับ
ไอ พี เอส
อืม
Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบ สี่ Anti Glare ครับ
ก็คือไม่มีสะท้อนอ่า
จอด้าน อ่า จอด้าน
ครับ
ค่าสีไม่โหดเท่าไหร่ เอส อาร์ จี บี หกสิบสองจุดห้า แล้วก็ Adobe สี่สิบเจ็ดจุดสามสี่ ครับ
อ้าว
เว็บแคมครับ เป็นแบบ เอช ดี Type ปกตินะ
ครับผม
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็สล็อต ดี ดี อาร์ ไฟว์ เนี่ยสามารถอัปเกรดได้
อ่า
อ่า อันนี้เอ่ออัปเกรดได้
แล้วแล้วก็ เอ็ม ดอท ทู อีกอันนึง
เอ็ม ดอท ทู อัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
น้ำหนักถ้าเป็น gaming โน้ตบุ๊กระดับนี้น้ำหนักค่อนข้างเบา
อืม
สองจุดสาม กิโลกรัม
ก็ถือว่าเบานะ
ใช่
นะครับ
Windows สิบเอ็ด Home ให้มาด้วยนะ
อุ๊ยแพ้
ของแท้ Windows สิบเอ็ด Home แท้ๆเลย
ครับผม
นะครับ แท้ๆเลย
อ่า
อ่ารองรับ Wi-Fi หก ครับ
อืมบลูทูธ
บลูทูธห้าจุดสาม แบตเตอรี่ สี่สิบแปด อาว สามเซลล์ ด้านขวามือคุณคิว
ครับ
มี ยู เอส บี Type A หนึ่ง ช่อง
หนึ่งช่องถ้วน
อันนี้ระบายอากาศ ด้านนี้คือครบ ดี ซี อันนี้ อาร์ เจ สี่สิบห้า นี่คือ แลน
อ่า
อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สอง ช่อง
อ่า Type A
ที่เป็นสามจุดหนึ่ง Type A
ใช่ครับ
อันนี้คือ Type C ที่เป็น Alternative Display Port ด้วย อันนี้ Combo Jack หน้าจอยังไงฮะ
ใช่ สิบห้าจุดหก นิ้วครับ
สิบห้าจุดหก นิ้ว
ไอ พี เอส
Full เอช ดี Anti Glare
ใช่ ไอ พี เอส
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์
เห็นไหม
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ Adaptive Sync ตรงนี้
ครับผม
ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณทุกที่ติดตาม iHAVECPU นะครับ ฝากนี้ประมาณนี้ ฝากโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปด้วย iHAVECPU นั้นมีโน้ตบุ๊กขายแล้วนะครับมีรุ่นรุ่นอื่นก็มีนะ
มีเยอะเลย
ได้ครับ แต่วันนี้ใครไม่ดีครับ เอ เอ็ม แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ